โอ้โห นี่เล่นอะไรเนี่ย ฮะโอ้ยมีปลาอยู่ไหน โอ้ยนี่เล่นอะไรเนี่ยโอ้ยตัวแค่นี้
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
นะจีโอ้โหจีจี้ยังโดนอีกเหรอ
โดนหมดครับ ครับ
โอ้โหดูนะครับนี่นะครับ ตัวแค่นี้ยังเอา นะครับ โอ้โหนี่อันนี้ตีในร่องนาเล็กๆนะนี่ดู
ในร่องนาครับ
ตัวแค่นี้เนี่ยตัวแค่นี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ร่องแค่นี้นะครับดู เนี่ยร่องแค่นี้ โอ้โหนี่ นายเอ็กนี่ขนาดร่องแค่นี้ยังไม่เว้นเลยนะเนี่ยนะ เก็บหมดโอ้โหดูนะครับ กัดอีกแล้วครับ โอ้ยโดนอีกแล้วเลย โอ้โห ลองแค่นี้นี่สุดยอด ดูนะครับเนี่ย โอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โห ไซส์เด็กที่ไหนอ่ะ
นี่ครับ
นี่มาอีกแล้วครับนี่มาอีกแล้ว
ครับ
โอ้โหดูครับ ถ่ายไม่ทันนะครับพอตีไปถึงปุ๊บแป๊บเอาเลยนะครับ
ไม้ต่อไม้ครับไม้ต่อไม้ครับ
นี่ไม้ต่อไม้เลยนะครับเอา ดูดิทำไงเนี่ยเอาครีมมาไหมเนี่ย
ไม่ได้ออกมาครับ
โอ้โหแล้วใช้อะไรล่ะ
มือสิครับ
มือโอ้โห
ระวังด้วยนะครับ
ระวังด้วยนะครับอันนี้เหยื่อค่ายอ๊อดลำยาลั่นทุ่งนะครับโหนี่โหนี่เขาโยนแบบไม่ลั่นเลยนะ โอ้โหดูดิดิ้นพล่าน นี่3ตัวแล้วนะครับนี่1 2ไปนู้นอีกตัวนะครับนู่นมีอีกตัวนะครับ3แล้วนะครับดูไปอีกแล้วนะครับ ดูดิจะโดนอีกไหมดูสิ นะครับอันนี้จีจี้นะครับในค่ายอ๊อดลำยาลั่นทุ่งนะครับเป็นทรงใหม่ล่าสุดนะครับ ครับลองเล็กๆก็พิชิตได้ กัดเห็นไหมครับเนี่ยดูสิ กัดแล้วครับเรียบร้อย โอ้ย
นี่ครับ
ขนาดแค่นี้ยังไม่รอดเลย
ครับ
โอ้จีจี้เอาอยู่
ครับ
ดูนะนี่ตัวแค่นี้
ครับ
เอาเทียบหน่อยเทียบหน่อย นะเอานิ้วก้อย
ฝ่ามือแล้วกันนะครับ
เอาฝ่ามือนะ
ฝ่ามือครับเนี่ยครับ
นี่ ตัวขนาดนี้ไม่รอดนะครับนี่ดูนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย
ครับ
นิดเดียวก็ยังโดนนะครับจีจี้สุดยอดมาก อันนี้จากค่ายอะไรครับเนี่ย
อ๊อดลำยาลั่นทุ่งครับ
โอเคขอบคุณมากครับสุดยอดไหมครับ
ครับฝากผลงานด้วยครับ
ครับผมฝากผลงานด้วยนะครับแล้วทำ
เดี๋ยวมาดูปลารวมกัน
เดี๋ยวมาดูปลารวมกันนะครับครับผมขอบคุณครับ